นี่คือแป้งธรรมดาเนี่ยแหละฮะ นี่ก็กินได้ครับ นี่คือตัวเนื้อของมันเนื้อออกมาจะแบบร่วนๆนิดนึงนะครับ แล้วลองชิมกัน นะครับ เรากำลังจะพาทุกเพื่อนๆทุกคนไป อุ่นอาหารกัน นี่คืออาหารเที่ยงของเราครับ ดูดูดูนะร้อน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 ครับร้อน เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่หกแล้วครับ เป็นนี้เป็นมื้อเช้าของเรานะครับ มื้อเช้าของเราวันนี้ไม่มีอะไรให้แล้วครับ ก็คือทางโรงแรมไม่ได้ให้อะไรแล้วแล้ว สิ่งที่เราต้องกินก็คือเราต้องไปซื้อที่ Family Mart นะครับ นี่คือข้าวเช้าของเราครับ คือทาโกยากินี่ ครับ เรามาชิมกันดีกว่า อืม ร้อน แล้วก็มีขนมปัง นะครับ ขนมปัง แล้วก็สลัดจากวันก่อนๆที่เราไม่ได้กินกันสำหรับรสชาติของทาโกยากิเนี่ยก็เหมือนของไทยนะครับ ก็จะมีซอสที่เป็นเค็มๆนะครับ แล้วก็มีสาหร่ายโรยๆแล้วก็ไส้นะครับ อันนี้นะครับ นี่คือทาโกยากิที่เรากินกัน นี่นี่นี่ เห็นไหมปะ อันนี้จะมีไส้เห็นไหมนี่ก็ไส้ปลาหมึก อืม นี่ก็ไส้ปลาหมึกที่เหลือคือแป้งธรรมดาเนี่ยแหละฮะ นี่ก็กินได้ครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ นี่ ฝนไม่ตกครับวันนี้ ตอนเช้าฝนไม่ตก แต่ว่าแดดออกนะครับ แล้วก็ร้อนด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของอะไรกันที่ Family Mart กันบ้าง มีของอะไรน่าซื้อบ้างนะครับ แล้วก็เราก็จะมารีวิวกันทุกมื้อนะครับ ว่าเรากินอะไร เราจะกินทุกมื้อไม่ซ้ำนะครับ วันนี้มื้อนี้เรากินทาโกยากิครับ มื้อหน้าเรากินอะไร ไปดูกันครับ เจอกันตอนเที่ยงครับผม ขอกินข้าวก่อนนะครับ เจอกันครับ โอเคครับนะครับ มาแล้วกับมื้อเที่ยงของเอ่อวันกักตัววันที่หกครับผม วันนี้วันที่หกแล้วครับ เราจะกินอะไรกัน แรกเลยคือขนมปังครับ กาแฟครับ มีอันนี้เป็นมัฟฟินครับ มัฟฟิน นี่ครับเป็นมัฟฟินนะครับ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบแปด เยน แล้วก็ผักสลัดครับ แล้วก็ตัวนี้ คล้ายๆกับทาโร่ครับ คล้ายๆกับทาโร่นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับปลาเส้นนะครับ โอเคครับ เรามารีวิวกาแฟนี้กันก่อนดีกว่า กาแฟนี้เป็นกาแฟของอาซาฮีครับ อ่า รูปแบบเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง แกะออกมา ว้าว นี่ครับ เราแกะออกมานะครับ แล้วเราจะรินให้ดูครับ นี่คือแก้วที่เราจะรินให้ดูนะครับ เราจะรินให้ดูครับ ทุกคนครับ ดูนะฮะ นี่ นี่ครับ นี่คือกาแฟที่เรากินกันวันนี้นะครับ อืม อร่อยครับ เป็นรสชาติลาเต้ เหมือนลาเต้มีนมแล้วก็มีกาแฟ รสชาติหอมครับ หอมหวานอร่อยครับ เรามาชิมมัฟฟินกันนิดนึง นี่คือมัฟฟิน นี่เรามาดูใกล้ๆกัน นี่คือมัฟฟินครับ มัฟฟินช็อกโกแลตครับผม ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เยนครับ มัฟฟินช็อกโกแลตครับผม เรามาชิมกัน นี่ครับ นี่คือมัฟฟินของเราครับผม โอเคครับเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง นี่คือตัวเนื้อของมันเนื้อออกมาจะแบบร่วนๆนิดนึงนะครับแล้วลองชิมกัน อืม อืม ก็ช็อกโกแลตครับแล้วก็กินกับกินกับกาแฟ ให้ได้ครับ นี่ครับนี่คืออาหารเที่ยงของเราของวันที่หกครับงานกักตัวเขาไม่มีอะไรให้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะต้องไปซื้อของกินกันแล้วนะครับ โอเคเอาล่ะเราไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนแล้วเจอกันตอนเย็นว่าตอนเย็นเราจะมีอะไรกินครับ เอาละครับสวัสดีครับมาถึงวันที่หกนะครับนี่คือมื้อเย็นวันที่หกของเรานะครับเป็นเมนู เดิมครับผมเก็บเมนูกล่องเนี้ยไว้ในตู้เย็นก็คือมันมีวันหนึ่งผมกินไม่หมดนะครับผมก็เลยเก็บไว้เพื่อมากินในวันนี้นะครับวันที่เขาไม่มีอะไรเอามาให้เรากินแล้วต้องหากินเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะไปซื้อของที่ Family Mart และจะไปอุ่นที่ชั้นสามให้ดูว่า เวลาอุ่นไมโครเวฟของที่นี่อุ่นยังไงนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่เราอุ่นมาแล้วนะครับซึ่งรูปแบบของข้าวก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องชิมอะไรมากพรุ่งนี้เรามารีวิวกันดีกว่าว่าอาหารใน Family Mart อะมียังไงบ้างและเป็นอะไรบ้างที่ผมจะซื้อมากินนะครับวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรมาพิเศษไม่ได้มีอะไรมารีวิวพิเศษนะครับเริ่มพรุ่งนี้ ผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้คือวันที่เจ็ดแล้วนะครับเราอยู่ที่นี่มาหนึ่งอาทิตย์เต็มแล้วนะครับพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะครับเราจะไปซื้อข้าวกินกันที่ Family Mart และเรามาดูว่าข้าวที่ Family Mart มีอะไรน่ากินบ้างนะครับแล้วโอเคเราพร้อมแล้วนะครับเราไปกินข้าวเย็นกันก่อนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงวันที่หกของการกักตัวในวันนี้นะครับแล้วเจอกันในวันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ นะครับเรากำลังจะพาทุกเพื่อนๆทุกคนไปอุ่นอาหารกันนี่เราซื้ออาหารอันนี้มานี่นะครับนี่ครับอันนี้คือเย็นๆนะแช่เย็นไว้แล้ววิธีการดูนะครับอันนี้คือซองที่ผมแกะออกมามันจะมีเขียนตรงนี้เห็นปะ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันคือจะเป็นห้าร้อยวัตต์นะครับสามนาที ตัวนี้คือตัวนาทีแล้วก็สามสิบวินาทีเพราะฉะนั้นถ้าไมโครเวฟห้าร้อยวัตต์นะครับจะใช้เวลา สามนาทีสามสิบวินาทีแต่ว่าตัวไมโครเวฟที่เราใช้กันของที่โรงแรมเนี่ยนะครับจะใช้เจ็ดร้อยวัตต์ เพราะฉะนั้นก็ประมาณได้ประมาณสามนาทีนะครับอ่าบริเวณที่มีไมโครเวฟจะอยู่ชั้นสามชั้นหกชั้นเก้านะครับครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอุ่นอาหารกัน ครับลงลิฟต์มาแล้วนี่ชั้นสาม เราอยู่ที่ชั้นสามแล้วครับตอนนี้ จะมีห้องตรงนี้เห็นปะ จะเขียนว่าห้อง vending machine นะครับนี่ เดี๋ยวนี้ยังไม่มีคนนี้นะครับเป็นห้องนี้ เราเข้าไปดูกัน นี่นะครับเราเข้ามาถึงแล้วนะครับเราจะเจอตัวของตู้กดน้ำนะครับแล้วก็จะมีตัวของไมโครเวฟที่เราจะมาอุ่นอาหารนะครับแล้วก็ตัวเครื่องทำน้ำแข็งก็คือเราสามารถเอาแก้วใส่น้ำแข็งได้นะครับโอเคเรามาดูกันตรงนี้นี่นะครับเราเปิด แล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไปเลย ซึ่งตัวนี้เขาจะออกแบบให้มีตัวระบายอากาศอยู่ข้างบนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดกดหน่อยให้มันระบายอากาศ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ จริงๆเวลาเรากดนะครับเราก็กดไปเลย นี่อันนี้กี่นาทีไม่รู้นะครับแต่เราประมาณไปแต่เราสามารถจะตั้งเวลาได้นะครับโดยการดูตรงนี้นะอันนี้คือศูนย์ใช่ไหมครับอันนี้คือศูนย์เรากดตรงนี้หนึ่งที มันจะขึ้นมาเจ็ดร้อยวัตต์ใช่ไหมครับแล้วก็กดนี้หนึ่งนาทีใช่ป่ะอันนี้เห็นหนึ่งนาทีใช่ไหมครับ เราสามนาทีใช่ไหมครับมันก็จะเป็นสามนาทีตรงนี้เห็นป่ะ พอเราตั้งเวลาสามนาทีเสร็จแล้วเรากดสีแดง มันก็จะทำงานสามนาทีครับเห็นไหมครับ ตอนนี้มันทำงานไปสองนาทีกว่าๆแล้วก็สามนาทีแล้วเราอุ่นนี้สามนาทีนะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำแข็งตรงนี้นะครับเราก็สามารถแกะหยิบแก้วตรงนี้ออกมาได้นี่หยิบแก้วนี้ออกมาแล้ววางไว้ตรงจุดนี้ครับก็คือจุดนี้แล้วกดปุ่มน้ำแข็งครับ เอากระเด็นกระเด็นมันจะมีน้ำแข็งออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นี่มาซะแรงเลย
Surprise, motherfucker.
โอเคครับ ตอนนี้เราครบสามนาทีแล้วนะครับ เราครบสามนาทีแล้ว เราเปิดออกมาดูข้างในกันดีกว่า นี่ นี่คืออาหารเที่ยงของเราครับ ดูดูดูนะโอ้ร้อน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 ครับร้อน ระวังร้อนนะครับ เพราะว่ามันสามนาทีพอดี เรามาเปิดดูข้างใน นี่ครับ กำลังเดือดเดือดเลยครับ นี่นี่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปกิน เดี๋ยวเอาขึ้นห้องกันดีกว่า แล้วเราไปกินกันข้างบนกันครับ ถึงแล้วนี่ห้อง laundry นะครับ ห้องซักผ้า คือข้างบนจะมีเครื่องซักผ้า เอ้ย ข้างล่างเป็นเครื่องซักผ้า ข้างบนจะเป็นเครื่องอบผ้านะครับ